ข่าวต่อไปเราพาไปที่ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก เขาออกมาเตือนภัยมันมีหญิงสองคนเนี่ย เขาแกล้งทำของตกแล้วก็ก้มหยิบล้วงเข้าไปใต้ป้ายชื่อ นะครับและก็ลักกระเป๋าเงินแล้วก็หลบหนีไป เวลา สิบแปดนาฬิกาของ วันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทาง พลตำรวจโทอุทัย อบมาลีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายก แกได้รับแจ้งเหตุจากนายนพพร วอไทยสงฆ์อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้าน ป๊อปทาโกยากิ นะครับ เขาบอกว่ามีคนร้ายเนี่ย เป็นหญิงวัยประมาณหกสิบปีและวัยสี่สิบปีสองคนทำทีเดินผ่านหน้าร้านนะครับที่แกขายป๊อป นะครับป๊อปทาโกยากิอยู่เนี่ยนะฮะ นะครับเดินไปเดินมาอยู่หลายรอบครับ และก็ทำที จะมาซื้อสินค้าแล้วก็แกล้งทำเป็นก้มลงเก็บของแล้วก็ นะครับเข้าไปที่ ใต้ ผ้าป้ายชื่อร้าน นะครับแล้วก็ลักกระเป๋าสะพาย อ่า ข้างสีเขียว ยี่ห้อมังกี้อ่ามียี่ห้อด้วย ภายในกระเป๋าเนี่ย ก็ วางกล่องพลาสติกป้ายชื่อร้านไว้ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินประมาณ สี่พัน บาทบัตรประจำตัวประชาชนของตนและภรรยา และก็ ใบขับขี่รถยนต์เอกสารของลูกอีกนะครับหลายๆอย่างเลย นะครับ เหตุเกิด ที่ ตลาดนัดเปิดท้ายขนส่งสีเมืองเก่าศูนย์วิทยุเมืองนครนายกนะเขาไปขายของอยู่ที่นั่น นะครับจึงประสานงานสายตรวจรถยนต์และจักรยานยนต์พร้อมเจ้าหน้าที่สืบของเมืองนครนายกเนี่ยรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเก็บข้อมูลหลักฐานหากล้องวงจรปิดตามเส้นทางเพื่อจะติดตาม สองตัว คนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ ผู้เสียหายกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
เหมือนแบบ มีลูกค้าคนหนึ่งอะแบบแต่มันก็จะมีชุลมุนอยู่มีหลายคนแล้วแกแบบ
อืม
เหมือนแกคนอ้วนๆอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนกับแกล้งทำเป็น สิ่งของตกหรือเหรียญตกอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็ก้มไปเก็บของแต่ใช้เวลาสักพักอะแต่ว่า ไอ้เราก็ ขายลูกค้าคนอื่น
อืม
เราก็เลยไม่ค่อยได้สนใจ
แล้วเรามารู้ได้ไงว่าของเราหาย
พอผ่านไปสักพักหนึ่งอะประมาณสักเกือบสิบห้านาทีแล้วพอเคลียร์ลูกค้าหมดแล้วเราก็ ขายของพอ ก้มไปเก็บของหยิบของข้างล่างอ้าวกระเป๋าตังค์หาย
อืมในเงินมีในในในกระเป๋ามีเท่าไหร่
มีไหมฮะ มีประมาณสี่พัน
สี่พันบาท
เนี่ยนะครับก็ เป็นเหตุ ล้วงกระเป๋าแต่ล้วงกระเป๋าเจ้าของร้านเลย นะครับซึ่งขายอยู่ตลาดนัด ทำทีมาซื้อของแล้วก็ทำเป็นของตกแล้วก็ อีกคนนึงก็มุดไปเอากระเป๋าเงิน ของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยระวังนะครับเนี่ยนะครับท่านใดมีข้อมูลก็ ติดต่อไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกนะฮะ